ใน Facebook ปูจิตรกรบุษบาได้ตอบคำถามว่าลอยกระทงยังมีประโยชน์ไหมยกเลิกไปเลยดีไหมนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
คือมีคนถามเข้ามาในกล่องข้อความก็เลยตอบให้นะครับอยากทราบความคิดเห็นของอาจารย์เรื่องลอยกระทงค่ะว่ายังมีประโยชน์ในยุคสมัยปัจจุบันไหมคะโดยเฉพาะปัญหาสิ่งแวดล้อมและขยะขอบคุณค่ะ ก็ตอบอย่างนี้นะครับว่ามีประโยชน์หลายด้านครับ คือประโยชน์ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือประโยชน์ทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
ผู้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยเงินเคลื่อนเข้าไปในระบบต่อยอดชีวิตคนอีกหลายคนหลายครอบครัวได้อย่างคึกคัก 2 คือประโยชน์ทางสังคมครับสังคมได้มีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างครอบครัวเพื่อนฝูงมนุษย์กับมนุษย์มนุษย์กับแหล่งน้ำร้อยวันพันปีเคยเหลือบตามาดูแหล่งน้ำมาตั้งคำถามมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการจัดการกันไหมล่ะเคยห่วงใยสนใจพนักงานทำความสะอาดและเก็บขยะกันไหมล่ะ ขยะกระทงได้ทำให้เราตระหนักในเรื่องเหล่านี้และหันมาครุ่นคิดพูดคุยแลกเปลี่ยนกันครับประการที่ 3 ในทางมานุษยวิทยาเราก็ได้เห็นร่องรอยรากเหง้าแห่งความศรัทธาว่าสังคมนั้นๆเชื่อในสิ่งใดมาก่อนพัฒนาต่อมาอย่างไรและแสดงออกตลอดจนสร้างประดิษฐกรรมในการแสดงออกอย่างไรทั้งในรูปแบบของกระทงโคมลอยกระทงสายกะลาดอกไม้ไฟพลุการแสดงดนตรีเครื่องแต่งกายการจำลองรอยพระพุทธบาทการสร้างรูปพระแม่คงคาการขอขมาการสำนึกในพระคุณการเคารพและน้อมเข้าหาซึ่งบางสังคมไม่มี ประการที่ 4 เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปความเชื่อถือศรัทธาและการแสดงออกก็มีโอกาสเปลี่ยนไปไม่ใช่เรื่องแปลกหรือจะต้องวุ่นวายใจหรือต้องขัดแย้งกันหรือต้องเอาชนะกันแค่หาจุดที่ลงตัวที่เหมาะสมและไปต่อไม่ใช่ยกเลิก กระทงขนมปังเก็บยากน้ำเน่าปลาตายก็ห้ามใช้ห้ามจำหน่ายห้ามผลิตก็จบเรื่อง ตะปูเข็มหมุดเป็นขยะอันตรายก็ลดการใช้สร้างสำนึกร่วมกันและร่วมมือกันแนะนำวิธีเช่นใช้การเย็บใช้ไม้กลัดและอื่นๆซึ่งไม่เกินสติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์อย่างเราหรอก ประการถัดไปคือกระทงโฟมมันจัดเก็บง่ายนะไม่เน่าไม่เสียแต่ต้องมีวิธีกำจัดที่ไม่ก่อมลพิษก็ไปจัดการซะสิทำให้มันถูกต้องเหมาะสมแต่ถ้าต้นทุนที่จะต้องจัดการกับขยะโฟมมันสูงเกินไปก็ห้ามใช้กำหนดมาตรฐานความผิดและบทลงโทษซะเลยก็ได้ ขยะกระทงมีมากเหลือเกินแต่ละสถานที่ก็หาวิธีจัดการสิเช่นทำกระทงยักษ์ใบเดียวหรือ3ใบ5ใบทำให้ยิ่งใหญ่อลังการสวยงามไปเลยแล้วให้ทุกคนบูชาดอกไม้ใส่ลงไปในกระทงนั้นเที่ยงคืน5ทุ่ม4ทุ่มเวลาไหนก็ได้นัดหมายกันแล้วลอยกระทงใบยักษ์นั้นร่วมกันจบ หรือจะใช้วิธี1ครอบครัว1หมู่คณะ1กระทงก็ได้ หรือจะลอยกระทงออนไลน์หรือลอยกระทงดิจิทัลกันไหม ทะเลไม่ใช่ที่ที่เหมาะสมกับการลอยกระทงก็ห้ามก็มีบทลงโทษก็ปรับ ทำสระน้ำจำลองขึ้นมาให้คนลอยกันก็ได้ในกรณีที่สถานที่แห่งนั้นไม่มีแหล่งน้ำถึงรอบที่มันเต็มสระก็เก็บเหมือนดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระก็เห็นเก็บทิ้งกันเป็นรอบๆได้นี่นะ ใดๆทั้งปวงขึ้นอยู่กับการเห็นคุณค่าเห็นความดีงามที่พอมีอยู่เห็นประโยชน์เห็นความมีรากเหง้าแล้วช่วยกันคิดปรับให้เหมาะแก่ยุคสมัยขยะที่ทิ้งกันในแต่ละวันของเสียที่ทิ้งลงแหล่งน้ำและทะเลในแต่ละวันก็ไม่ได้น้อยไปกว่าวันลอยกระทงหรอกเพียงแค่ไม่ได้มองไม่เกิดอุปทานหมู่ไม่มีใครจุดประเด็นขึ้นมาเท่านั้น การวางแผนการมีสำนึกร่วมกันและการจัดการคือคำตอบของเรื่องนี้ครับ ไม่มีขยะอะไรน่ากลัวเท่าขยะทัศนคติต่อประเพณีลอยกระทงว่าล้าหลังสร้างปัญหาและไร้ประโยชน์โดยไม่เอาสติปัญญามาออกแบบการจัดการอีกแล้วเชื่อสิ
เราเถียงกันทุกปีนะคะช่วงระยะหลังๆเนี่ยโดยเฉพาะพอเราเริ่มตระหนักแล้วก็รณรงค์เรื่องของขยะ
ครับ
เรื่องของการที่เทศกิจเนี่ยจะต้องเก็บขยะโหเป็นตันๆเป็น10 20 ตันนะคะ
ใช่แต่ทุกวันก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ
ใช่แต่ว่า
อยากจะบอกครับ
ถ้าช่วงลอยกระทงก็จะเยอะหน่อยก็อันเนื่องมาจากกระทงของทุกท่านนั่นแหละค่ะก็มีความพยายามปรับเปลี่ยนจากโฟมเอามาเป็นขนมปังอยู่ช่วงหนึ่งแต่ทุกคนคะขนมปังเนี่ยอัดกันลงไปในช่วงเวลาเดียวกันจำนวนเยอะๆอันนี้ก็ไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อมไม่ดีต่อแม่น้ำ
เยอะเป็นพิเศษ เขาเก็บไม่ได้เลยมันเละ
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็จมลงใต้น้ำแล้วก็น้ำก็เน่าปลาตาย
ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นว่าเอาถ้างั้นเราเอาพวกใบขิงข่าตะไคร้ใบไม้ต่างๆเนี่ยพี่ปูพิมพ์ดูนะมีใบมะมีมะละกอหั่น
ใบมะม่วงนี่ยอดฮิตใบมะม่วง
ใบมะม่วงใบเตย
ใบมะกรูดก็มี
ยาก ว่านกาบม่วงอะค่ะกาบหอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกคนจะช่วยกันเพื่อที่ว่า
ก็บอกแล้วมันไม่เกินการจัดการของมนุษย์หรอกถ้าเราใช้ความคิดให้มากขึ้นและตระหนักถึงปัญหาร่วมกัน
ใช่แต่ทีนี้เนี่ยที่กังวลต่อมาคือปริมาณมันเยอะอ่ะเขาก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นเราทำออนไลน์กันไหมตอบสนองวิถีชีวิตคนรุ่นใหม่
เมื่อกี้ตำรวจก็เตือนว่าระวังมิจฉาชี
<laughs> ฉันละเหนื่อยใจจริงๆ
พ
คือมันตั้งแต่เรื่องการเวียนเทียนแล้วค่ะ
ครับ
ในวันสำคัญต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางท่านอาจจะไม่สะดวกแล้วก็ธูปที่มันเป็นปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 เขาก็จะไม่อนุญาตให้จุดศาลหลักเมืองค่ะ
เดี๋ยวนี้หลายๆวัดก็ลดการจุดธูปลงแล้วนะ ครับ
ศาลหลักเมืองคือตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ยไม่ให้จุดธูปเลย
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีทีเนี้ยความน่ารักก็คือว่าเราช่วยกันอะเรารณรงค์ในขณะที่เราก็ยังอยากให้มีประเพณีเรื่องของวันลอยกระทงอยู่เพราะอย่างที่พี่ปูบอกเลยมันสร้างรายได้
ครับ มันสร้างหลายอย่าง
การท่องเที่ยวอย่างเช่นถ้าเผาเทียนเล่นไฟก็ต้องไปที่สุโขทัย
ใช่
มันไม่ใช่สร้างรายได้ให้เฉพาะ
กระทงสายต้องไปจังหวัดตากลอยมาเป็นพวงอย่างนี้เลยเป็นกะลานะฮะ
ใช่ไหม มันไม่ใช่เฉพาะว่าในประเทศนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาก็อยากมาดูอยากมาเข้าร่วมมันก็สร้างรายได้เข้าประเทศด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆคิดค่อยๆปรับกันไปนะคะ
ครับ ใช่คือยกเลิกกับมันง่ายแต่มันโง่เข้าใจไหม คนเขาสร้างกันมาหลายชั่วอายุคนมาถึงรุ่นมึงคิดอะไรไม่ออกไม่มีสติปัญญายกเลิกแม่งเลยจบแล้วรุ่นมึงสร้างอะไรกันขึ้นมาบ้างล่ะเอะอะก็จะทำลายยกเลิกทิ้งทุบอย่างเดียวเหรอ
ทุกอย่างเลย
ปัญญาไม่มีนะฮะ
ค่ะ